สวัสดีครับผม สวัสดีพบกับเรานะครับ ผมพังศรีดอกเงินนะครับ ผม สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ผม ปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมคิดหวังสิ่งใดปรารถนานะครับ วันนี้ แม่พังก็มาทำงานนะครับ สายเหมือนเดิม ปีใหม่แล้วนะครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ เออ วันนี้แม่พังกินเตาล้างนะครับผม นี่พังตังมีนะครับ มีอาบน้ำนะครับ ตัวดำมิ่มเลยนะครับ สวยมากนะครับ มีไปแล้ว พังศรีดอกเงินก็จะหลบมุมอยู่ตรงนี้นะครับ ดูแม่พังดมกลิ่นนะครับ ไม่รู้ได้กินอะไรนะครับ ดมกินดมกิน เหยียบต้นเตาล้างทิ้งหมดแล้วนะครับ ตังมีไปนู่นนะครับ ก็กินแต่ใบมันนะครับ ผมใบเตาล้างนะครับ อากาศไม่หนาวนะครับ ผมไม่พังไม่มีสันนะครับ ตอนอยู่บ้านปีที่แล้วนะครับ สันเด็กๆๆเลยนะครับ ไม่มีสันเลยนะครับ แดดก็ออก โน้นตังมีกับ อุพังโบกับพังน้ำฝนนะครับ อยู่ตรงโน้นคู่กันอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวไปดูแม่พังกินใบตะรางนะครับ โอ้กินคำใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็ปีใหม่แล้วนะครับผม ดูไม่พังนะครับหักหักกินแต่ใบมันนะครับ กินคำใหญ่มากเลยนะครับ ก็พังเสียดอกเงินต้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านเลยนะครับผมให้อยู่ปลอดภัยนะครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับไหลมาเทมานะครับผม สวัสดีครับ